此爱虚妄，此手中，此言中伤。
เสวียนเลี่ย ท่านทำอะไรเนี่ย
ทำไมเพิ่งกลับมากำลังจะไปหาพอดี หมายความว่ายังไง
แม่ทัพช่างวางอุบายจริงๆด้านหนึ่งตกลงสัญญากับข้าให้ข้าช่วยท่านชิงตำแหน่งเจ้าหมาป่าอีกด้านก็เอาผลึกหินเหล็กนิลประเคนให้ซีฉางคุนสร้างสมดุลอิทธิพลในเป่ยเซวียน วางหมากกระดานดีจริงๆ
ก่อนขอราชโองการผลึกหินเหล็กนิลเสด็จพี่ก็ประทานให้กับเผ่าซีแล้วหากคิดจะเอากลับมาก็ต้องคิดหาวิธีที่ข้าไปบอกเจ้าเพราะกำลังวางแผนเอากลับมาอยู่ไม่ได้เจตนาหลอกเจ้า
งั้นขอถามแม่ทัพคิดวิธีได้หรือยัง แล้วมั่นใจแค่ไหน ในเมื่อสัญญาไม่บรรลุก็ขอให้แม่ทัพคืนป้ายคำสั่งการค้าให้ข้าด้วย ท่านกับข้าจากนี้ไปต่างคนต่างอยู่ไม่ยุ่งเกี่ยวกัน
ต่างคนต่างอยู่ไม่ยุ่งเกี่ยวกัน จากสามไม่สนจนถึงเมืองหลวงความไว้ใจระหว่างเจ้ากับข้ายังสู้สัญญานี้ไม่ได้ล่ะ
ข้าเป็นแค่พ่อค้าคนหนึ่งยอมรับแค่สัญญาและเป็นแม่ทัพที่ผิดสัญญาก่อนมาพูดเรื่องไมตรีกับข้าจะไม่น่าขำไปหน่อยเหรอ
ดังนั้นในใจเจ้า ผลประโยชน์แล้วก็ผลึกหินเหล็กนิล สำคัญกว่าอะไรทั้งหมดล่ะ
ใช่แล้ว ท่านแม่ทัพโปรดคืนป้ายคำสั่งการค้าให้ข้าด้วย
อย่าพูดมาก ส่งป้ายคำสั่งการค้ามา
เจ้าคิดจะทำลายข้อตกลงระหว่างเรา เป็นเพราะเขา หรือว่า เจ้าวางแผนจะจากไปกับเขานานแล้ว ข้าก็ไม่มีเหตุผลที่จะอยู่ต่อ
เอาผลึกหินเหล็กนิลมาไม่ได้ ข้าก็ไม่มีเหตุผลที่จะอยู่ต่อ
จุน
เจ้าตามข้ามาเมืองหลวง เดิมทีไม่ใช่เพื่อผลิตหินเหล็กนิล ทำไมจู่ๆถึงตอบสนองรุนแรงเช่นนี้ ฉีหลัว เจ้ายังปิดบังอะไรอยู่อีก
มอบป้ายคำสั่งการค้าให้คุณหนู
เสวียนเลี่ย ท่านทำอะไรเนี่ย
กระบี่นี้ ก็ถือว่าเจ้าแก้แค้นที่สามไม่สน หากต่อไปเจ้ากล้าคิดจะพาฉีหลัวไปอีก ข้าจะไม่ปล่อยเจ้านะ
โจรร้ายอย่างเจ้า เจ้าคิดว่าจะเป็นใคร คุณหนู พวกเราจะเชื่อเขาไม่ได้อีกแล้ว
ฉีมินข้าบอกให้เจ้าหยุด
ข้าไม่มีทางทำเรื่องที่ทำร้ายเจ้า เจ้าเชื่อข้า
ท่านตื่นแล้วเหรอใช้สมุนไพรที่ผู้นำค่ายให้รักษา ท่านรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
เจ้าเป็นห่วงข้า
ตัวท่านเองยังไม่ห่วงตัวเองข้าจะเป็นห่วงท่านไปทำไมกัน ข้าแค่คิดว่าหากท่านตายที่นี่จริงๆข้าเอาผลึกหินเหล็กนินกลับไปไม่ได้แล้วก็เอาป้ายคำสั่งการค้ากลับไปไม่ได้ยังไม่แน่ต้องช่วยเก็บศพให้ท่านในนามภรรยาและยังต้องจ่ายค่าโลงศพใหญ่ในค่ายอีกการค้านี้ข้าจะทำได้ยังไง